ช่วยเหลือตลอด 4 ปีไม่เคยขาด บุ๋มปนัดดาโอนเงินให้ป้าแมวใช้มากกว่าลูกตัวเอง โดยป้าแมวเผยว่าก่อนหน้านี้มีอาการเข่าไม่ดี และเมื่อเร็วๆนี้ยังปอดไม่ดีอีก ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีเรื่องให้ฟ้องกันอยู่ กรณีเช็คเด้ง ส่วนตัวไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่ ทนายเป็นคนจัดการให้ ส่วนงานละครก็มีบ้าง วอนขอผู้จัด ป้าแมวทำงานได้ จำบทได้ดี ขอบคุณอ้ำพัชราภาและบุ๋มปนัดดาที่คอยช่วยเหลือเรื่องเงิน เรื่องค่าดูแลตัวเอง และยังฝากถึงดารารายหนึ่งที่ออกสื่อโครมๆอ้างว่าช่วยเหลือตน แต่กลับไม่เคยดูแลเลย ช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาบุ๋มก็เอาซองแดงมาให้ด้วย บ้านของบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี อดีตนางสาวไทยนักแสดงและพิธีกรคนดังในย่านรามอินทราโดยบุ๋มเล่าว่าบ้านหลังนี้เธออยู่มา 2 ปีแล้ว เป็นบ้านที่มีขนาดเนื้อที่ 200 ตารางวา ส่วนราคาบ้านที่เขาลือๆกันก็ไม่ถึง 100 ล้านอย่างที่เขาว่ากัน แต่ก็เยอะอยู่ บุ๋มบอกพลางหัวเราะ บ้านมีทั้งหมด 15 ห้องนอน อยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คน ที่นี่มีทั้งหมด 15 ห้อง คิดว่าอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่กับเรา ถ้าท่านพร้อมแล้ว เราก็สามารถดูแลท่านได้เต็มที่ ดูแลญาติๆได้ คือสมัยเด็กๆ บุ๋มอยู่แฟลต ห้องเดียวอยู่กัน 8 คน พอเรามีบ้าน ก็อยากจะมีบ้านหลังใหญ่ๆ อย่างที่ฝัน เมื่อเรามีกำลังในการดูแลญาติพี่น้อง ก็อยากจะดูแลทุกๆคน บ้านบุ๋มเจ้าที่จะดีมาก บางทีเราเลือกบ้านก็เลือกจากความรู้สึก เจ้าที่เขาก็มีของเขา บุ๋มจะมีเซนส์ตั้งแต่เด็ก อย่างกระจกโบราณ อายุกี่ปีไม่รู้ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งโทรมาบอกว่าพี่เจอของของบุ๋ม เราก็นึกว่าเป็นภาพวาดผ้าถุงสวยๆ ปรากฏว่าเขาส่งมาจากเชียงใหม่ ถึงบ้านตอนเช้า ทุกคนก็กลัว นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำรูปตัว L และสระว่ายน้ำสามารถเปลี่ยนสีได้ รวมถึงภายในก็มีการตกแต่งอย่างสวยงามและใหญ่โตขนาดไหนไปชมกันได้เลยกำลังหลงลูกชายหนักมากสำหรับพิธีกรคุณแม่ลูกอ่อน บุ๋มปนัดดา ที่ก่อนหน้านี้มักจะโพสต์ภาพการทำงานและการช่วยเหลือสังคมเป็นสัดส่วนใหญ่ แต่หลังจากคุณแม่บุ๋มมีลูกชายตัวน้อย น้องอเล็กซ์มาเติมเต็มในชีวิตครอบครัวทำให้ตอนนี้ในอินสตาแกรมของเจ้าตัวมีแต่รูปความน่ารักของลูกชาย รวมถึงโมเมนต์การเลี้ยงลูกของคุณพ่อกล้ามใหญ่ก๊อตอาทิตย์ก็มีให้เห็นมากขึ้นด้วย